เพราะคุณออสขยับหมวกตอนนี้หมวกหลวมหมดแล้ว
สวัสดี วันนี้เรามีสมาชิกใหม่นะคะมาทำสวน
มันตั้งแล้ว
ยวนยาเหล ยวนกา
เขาชอบใส่หมวกเนี้ย
เขารู้
อืม ชอบมาก ไม่ค่อยทอดนะ ปกติเอาอะไรใส่หัวไม่ได้ วันนี้กินอะไรกันดี จ้า หลับแล้วเหรอโนโนมามัมมามัมมามัม
ไม่เอาแล้ว
อืม
ก็ขนแปะไม่เอามาดมปอนเนี่ยเอามามัม
ไม่ต่อยปากกา
ป้าดำ
สายจากอะไรหก สี่เจ็ดถอยนะ
กับป้าอิ๋วเขาก็ไม่กินนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอาสิ
โอ้ยังยังยังซีกถนนด้านนู้นกินข้าวกันอยู่